เราอยู่ที่สนามบินชางฮีนะคะ
ใช่
ก่อนที่เราจะไปตรงนั้นได้ขั้นตอนที่เราจะต้องทำก็คือ
arrival ก่อน
ค่ะ
ใครลืมทำมาอย่างเงี้ย เราก็มาทำที่สิงคโปร์ก็ได้
ค่ะ
ก็คือ Wi-Fi ที่เนี่ยสามารถต่อได้ฟรีเลยง่ายมากๆ Connect เลย
Connect เลย
ก็ใครเนาะของไทยต้องกรอกหลายอย่าง
ใช่
เสร็จสิ้น
อ่าเสร็จสิ้น
เรียบ
การสแกน คิว อาร์ code ก็เพื่อที่จะทำ
ทำ sq arrival
ต้องใช้คำว่าสิงคโปร์ arrival นะคะ
นี่แล้วก็กดคำว่า submit เลยนี่
อ่า
มันก็ทำได้ สาม แบบเนาะ เราจะทำผ่านเว็บไซต์ก็ได้ หรือจะทำผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ หรือว่าถ้าใครทำไม่เป็นก็มีเคาน์เตอร์ตรงนู้นให้ไปทำได้ด้วย
เราจะใช้แบบระบบที่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ ก็คือเขาจะมีตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์เป็น iPad ไว้นะคะ
ใช่ มี iPad มาให้
ก็คือ
ใครไม่มีโทรศัพท์หรือว่าไม่มีอะไรก็
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เราเลือกใช่ไหมวันที่สิบ
มาใช้ได้ ใช่
ใช่ไหมคะ และ Personal Information ใช้ไง
ใช่ แล้วก็ ก็กรอกรายละเอียดของเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วเรามาทำอะไรมาทำที่ไหน แล้วก็ submit แค่นั้นแหละ เราก็สามารถเข้าประเทศได้เลย
โอเค โอเค บาย